ก็คือผมจะมาสอนโหลด Ballistic kamex Remix นะครับ ก็คือไปที่ Wiki เลยนะครับ Wiki Own Version แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็กด Free Download แล้วก็กด Start Download เลย แล้วจากนั้น ก็ Ballistic kamex Remix เกม Banana แล้วก็กด Manual Download กดดาวน์โหลดเข้าไป และจากนั้นก็มาทำตามขั้นตอนของผมเลยนะ ไม่งั้นไม่ได้ เมื่อได้แล้ว ก็คือกดแตกไฟล์เกม กด Extract Here หรือว่า หรือว่าจะ Extract to Wiki หนึ่งสองสาม ก็ได้ แล้วก็ต้องมาทำตามขั้นตอนเลยนะ แตกไฟล์ไป เปิดโฟลเดอร์เราขึ้นมาก่อน เปิด This พี ซี ของเราขึ้นมา ไปที่อันที่เราโหลดไว้ จะไม่ แล้วตัวนี้จะ Extract ก็ได้ ไม่ Extract ก็ได้นะ ไม่ Extract ก็ได้ Extract ก็ได้นะ ได้ทั้งสองอย่างแหละ ก็คือเปิด จะเปิดด้านไหนก็ได้ แต่ผมเอาด้านนี้ดีกว่า ก็เปิดเสร็จแล้วก็คือไปที่วิตี้ของเรา ไปที่วิตี้ ไปที่วิตี้ของเราไปที่ตัวหนังสือก็ได้นะ หรือ หรือว่าจะ Extract ก็ได้นะ แล้วก็ไปที่ Access ทั้งคู่เลย และเอาครอบ แล้วก็ครอบมา หรือว่าจะ Extract ก็ได้นะ เพื่อทำให้ง่ายขึ้น ครอบ แล้วก็คือครอบทั้งหมดเลย extract ไปตั้งแต่แรกก็ดีแล้วแหละ ก็คือถ้ามันไม่มีให้ให้ copy ใช่ไหม ก็คือ extract นี่แหละทางเดียว แยกเซฟทั้งคู่ และลาก Data กับ Song ลงมาใส่ Copy กด paste เข้าไป แล้วก็กด replace เข้าไป มันมันค่อนข้าง การทำมันค่อนข้างจะเร็วนะ แต่มันง่ายอยู่ แต่มันง่ายอยู่ ค่อนข้างจะเร็วพอสมควรเลย แต่มันค่อนข้างง่ายอยู่ เร็วช้า แต่มันค่อนข้างง่ายอยู่ ถ้าใครดูไม่ทันก็แล้วก็ ก็กอกลับไปได้นะ มันง่ายอยู่ เปิดวิปปี้ของเราขึ้นมา ก็คือ S ก็คือทำให้จอใหญ่อะ Follow Soft Case นี่ไงอ่านป้ายชื่อมันด้วย อ่านป้ายชื่อมัน นี่ไง มันจะได้แล้ว
Three, two, one, go!
นี่ไง จะได้แล้วแต่แต่มันออกแบบมาเพื่อคนง่ายโดยเฉพาะเลย ขอลาไปก่อน แต่ท่อนวิปปี้ถ้าส่งมาอยากขอบ้างอ่ะ เออ พอแล้ว